ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมอย่างที่ผมพูดไปในคลิปเมื่อวานเนาะเกี่ยวกับ FFAR1 นะฮะแต่ไม่ได้มี Donate Challenge แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าสมองตัวเองเนี่ยมันเฉียบคมซะเหลือเกินนะฮะคิดว่าตัวเองฉลาดมากนะก็ทำให้ผมหัวร้อนได้ก็ลอง challenge มานะครับก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับใครที่มาดูคลิปผมใหม่ๆเนาะก็ยังไม่รู้เนาะไม่จำเป็นต้องชา challenge แบบ donate เยอะๆเยอะๆนะครับไม่ต้องครับเพราะว่าคุณจะ donate สี่สิบ บาทหรือพันหนึ่งผมก็ให้แค่สามข้อเหมือนเดิมครับอยู่ที่ว่าสมองของคุณน่ะมันจะคิดแกล้งผมได้แค่ได้แค่ไหนนะฮะก็ลอง donate มาไม่ต้อง donate เยอะครับแค่สี่สิบ บาทขั้นต่ำของมันนะมีต่ำเท่าไหร่เอาแค่นั้นเลยนะครับ donate ได้สามข้อเนาะส่วนในวันนี้ผมจะมาเล่น FFAR1 ครับปืนที่ได้รับ buff มาเพิ่ม damage ระยะที่สามเนี่ยเห็นคนเล่นเกลื่อนกลาดเลยมันจะชนะไออูดหรือเปล่าคือไออูดกับไอโอเนี่ยมันเป็นสองตัวที่น่าเกลียดนะคือใครๆก็รู้อยู่แล้วไออูดไอโอนะครับมันเป็นปืนที่ทุเรศเหลือเกินนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว FFAR1 ที่ buff มาขนาดนี้อืม damage ขนาดนี้จะสู้ไออูดไอโอได้ไหมไปลุยกันเลยครับ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมวันนี้ผมจะเล่นทั้งหมดสองเกมนะฮะหนึ่งก็คือเป็น Hard Point สองก็คือจะเป็นวางบอมแล้วกันนะครับเอาวางบอมก่อนเนาะมาฮะมาดูซิว่าเฮ้ยอันนี้อันแน่เฮ้ยนี่มันวิ่งเร็วนะมาราธอนนะมันวิ่งมาราธอนหรือเปล่านี่นักวิ่งโอลิมปิกโอลิมปิกเอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมีเพื่อนโอเคฮะเนฟไม่ตายอ่ะทำไมโถ่เอ้ยท้ายสิบเก้าอืมโอเคครับผมได้ยินผมได้ยินเสียงทางซ้ายนะครับโอเคเพื่อนยังไงโอ้เพื่อนเราหนีครับเพื่อนเราไม่เอาโอเคงั้นเราเอาเองอะไรครับติ๋มอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยน้องออกจากฐานหน่อยโอ้โหคือเกิดปุ๊บไม่ไปไหนเลยอะมาฮะเราบุกครับเขาไม่มาเราบุกครับทีมกันฮะแต่บุกอะไรย่องมา <laughs> อันนี้ย่องมาทำไมเอ่ยย่องมาทำไมครับโอเคผมดูเพื่อนตายอยู่นะครับผมไม่ชอบเลยอะระบบเพื่อนตายใหม่เนี่ยนะครับไม่ชอบเลยมองยากด้วยแล้วก็เสียงน่ารำคาญไปยืนทำไมหลังเสาจ๊ะเรียกเรียกเรียกลูกค้าหรือเปล่าอันนี้เรียกแขกหรือเปล่า <laughs> โอเคคือเดี๋ยวผมค่อยไปอธิบายเกี่ยวกับตัวปืนที่หลังแล้วกันจริงๆตอนนี้ผมก็รู้เรียบร้อยแล้วแหละว่าปืนมันเป็นยังไงนะแต่แค่ว่าอ่าเดี๋ยวค่อยไปพูดตอนหลังเกมแล้วก็ ใครมันวางทิปไม้วะไอ้นรกเอ้ย แค่อูดกูก็จบแล้วแม่งทิปมาอีก ไม่เป็นไรเราโง่เองครับ อันแน่อันแน่อันแน่แม่งเอ้ยแอบกันหมดเลย สไลด์มาทำมือสไลด์มาทำมือ ฮึโอ๊ย อันนี้หนึ่งสี่หรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมเก็บไปสองนะเหลือสอง โอ้โหโคตรดีดแม่เจ้าโว้ยดีดโคตรแต่โชคดีที่ผมคุมอยู่นะเมื่อกี้ เออเอ้ยดีดโคตรเดี๋ยวดีดเป็นม้าเลยไปแดกอะไรมาเนี่ย มันดีดเกิน เอฟ อาร์ วัน นะฮะโหดีดมาก คือต้องบอกว่าเป็นโชคร้ายของผมด้วยนะที่เมื่อคืนผมดันกินอาหารที่เป็นโซเดียมเยอะไปไปหน่อยไม่หน่อยแหละนะตื่นมาตาบวม <laughs> ตาบวมแล้วละคันตามากครับน้ำตาไหลตลอดเวลาคือตามันบวมอะนึกออกว่าแล้วเล่นเกมนี่คือมองไม่ชัดเลยครับผมพูดตรงนะแต่ไม่ใช่ข้ออ้างครับอ้างอะแหละถ้าผมยิงไม่ได้ก็ถือว่าอ้างโซเดียมแต่ถ้าอ้างโซเดียมอ้างตาบวมนะแต่ถ้าผมยิงได้ก็คือผมเก่ง ผมสู้โซเดียมได้ <laughs> โอเคสี่ต่อสองครับ คือซัดมาม่าเยอะไปหน่อยฮะโอ้ยตื่นมาปวดเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยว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  เมื่อกี้ปืนลายอ่ะอูดหรือเปล่าสองเม็ดเกือบตุยเนี่ย ฮะสองเม็ดสองเม็ดผมเกือบตุยนี่อูดหรือเปล่าน่าจะอูดนะเมื่อกี้ แม่อูดแวะมาทักทายนะ อยู่ไหนเออผมไม่กล้าออกด้วยเลยแม่อูดมันแรงอ่ะ <laughs> สามต่อสามครับแต่ตอนนี้เราวางระเบิดแล้ว มันดีดเกินลูกพี่ เดี๋ยวไปแดกดีหมีมาไงไม่รู้แม่งคนดีดเอ้ยเดี๋ยวว้าว โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่รู้ว่าเพื่อนวางไหนแม่งเอ้ย ฮึบมาครับ วิ่งเลยครับ ชูรุบชูรุบชุบ เฮ้ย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 เจ้าของเสียงเพลงอยู่ข้างบนหรือเปล่านี่ เจ้า ไอ้ขยะเอ้ย คือวางทิปไม้อ่ะช่วยวางให้มันไกลๆนะอันนี้คือวางแบบลึกกว่าเกิดอีกนะ คือวางเกิดตัวเองเลยอ่ะ อนาถโค ฮะ หา อันนี้ขอหาเลยนะหาไม่เจอด้วยชนะชนะคืออะไรอ่ะฮัลโหล
One hour later.
แพ้ไปนะครับ ตาแรกวางบอมก็แพ้ไปตานี้ hardpoint ขออนุญาตแก้มือ ไออูดมาเลย ไปครับดูจากฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้ไออูดเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็มีลูกซองนะลูกซองไม่เท่าไหร่ครับเพราะลูกซองเขามันต้องฝึกไงคนจะเล่นลูกซองเก่งมันต้องฝึกอืมสไนอย่างเงี้ยต้องฝึก ไม่เหมือนไออูด ไอเว ใช่เอ้ยเพิ่งพูดถึงไอ้อู๊ดไอ้อู๊ดแม่งยิงเลย เจ้าเอ้ยมานี่ดิไอ้อู๊ด ไปไหนเออฉีดยาอยู่ครับ ยืนแอบทำไมครับเอ้ยหลังเข้านะนี้ผมได้ยินนะ จ๋องหมองมีตัวหนึ่งครับ จ๋องหมองเฮ้ยไม่ตาย เมื่อกี้จะเอากี่นัดดีอ่ะ คือยิงเยอะมากแต่เขาไม่ตายคืออะไรอ่ะเฮ้ยหลังเข้า เฮ้ย พี่ก็ตึงเกินแอบหลังรถอ่ะ เอ้ย เอ้ยไออูดเวนเอ้ย แย่ละโซเดียมทำผมละคือเจอไออูดสามเม็ดอ่ะคือแบบ เอ้ยแม่งเอ้ยโคตรดีเลยการหายใจเกือบตายเดี๋ยวเมื่อกี้ โอเคฮึบ นั่นแน่อ้าว เฮ้ยหลังเข้าหรือเปล่านี่ แต่มันเดินเร็วนะคือทุกอย่างดีหมดเลยครับยกเว้นแรงดีดผมพูดตรงนี้เลยนะไหนๆก็ไหนๆเลยครับสรุปเลยนะครับปืนนี้นะครับดีแต่ดีดเลยไม่ดีงงไหมคือปืนมันดีอ่ะ แต่มันดีดนะครับถ้าเขาปรับเรื่องแรงดีดแนวตั้งนะผมพูดแค่ว่าแนวตั้งนะครับแนวนอนไม่เท่าไหร่ครับ คือของแต่งแรงดีดแนวตั้งอ่ะมีน้อยมากๆมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้งนะครับที่ผมเจอนะก็คือเจ้าตัวกิฟหน้านะครับผมก็ใส่มาเหมือนกันซึ่งมันดีดมากขนาดผมเป็นคนที่ชอบเล่นปืนดีดๆนะยังยัง ยังยากเลยอะนะครับผม นะเพราะเดี๋ยวนี้พักหลังๆไม่ค่อยได้เล่นไงผมถนัดปืนดีๆสมัยตอนที่ Fennec มันเป็น meta อะไรพวกนี้เนาะแต่พอหลังๆเนี่ยผมไม่ได้แตะ meta มาหลายเดือนมากเลยครับเอ้ยไม่ใช่แตะขออภัยครับผมไม่ได้แตะ Fennec มาหลายเดือนมาก ผมจะไม่ค่อยชินกับปืนดีๆเพราะว่าทุกวันนี้เล่นอะไรอ่านิ่งๆอย่างไทสิบเก้าไออูดไอโออะไรเงี้ยไออูดไอโอมันก็นิ่งไง นิ่งกริบไงอ่ะ ก็นั่นแหละครับปืนดีๆทุกวันนี้คือมันเล่นยากเพราะว่าคนไม่ค่อยชินคนไปชินกับปืนนิ่งๆไปแล้วครับตอนนี้ จากที่ผมเป็นคนที่ชอบ เล่นปืนดีดๆนะเร็วๆนะเพราะว่าปืนดีดๆเนี่ยมันจะแลก มันแลกมันดีปืนมันดีแต่แลกด้วยแรงดีดไงเหมือนสมัยก่อนคือ Fennec อะมันเล่นยากครับแต่แค่ว่ามันแลกมาด้วยว่ามันแรงดีดมันเยอะเออคนเลยแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นหรือเล่นกว่าจะฝึกมันก็ยากไงคือปืนสมัยก่อนอะกว่าจะเล่นให้มันเก่งได้อะมันยากครับ เนาะคือกว่าจะเล่นให้มันเก่งได้เนี่ยมันยากมันต้องฝึกฝนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบคนเล่น snipe คนเล่นลูกซองคนเล่น Fennec อะไรเงี้ยมันต้องฝึกมันไม่ใช่ว่าแบบจับปุ๊บได้ปั๊บเหมือนไอ้อูด <laughs> ไอ้อูดนี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรเดินต๊อกตักต๊อกตักยิงสามเม็ดปักปักปักเรียบร้อยไอโอเงี้ยตึบตึบสองเม็ดนะฮะเรียบร้อยเวเนย โอเค คือคลิปนี้ไม่ต้องห่วงครับผมบูดผมบ่นไออูดไอโอทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ยังไงก็บ่นไม่เลิก บ่นจนกว่ามันจะ nerf อะนะฮะ เหมือนสมัยก่อนที่เจอ ซี บี อาร์ โฟร์ นะสมัย ซี บี อาร์ โฟร์ เป็นมะเร็งผมก็บ่นแม่งทั้งวันอะเออเข้าใจไหม คือใครที่ดูผมมาแบบหลักปีขึ้นจะรู้ว่า meta ผมบ่นทุก meta ถ้ามันนานเกินไปอะนะครับ คืออย่าง meta กาว ห้าจุดห้าหก อ่ะใครทัน meta กาว ห้าจุดห้าหก จะรู้ว่า meta นั้นอ่ะไม่ได้นานเลยครับแป๊บเดียวเองนะ meta กาวอ่ะแป๊บเดียวเองเลยครับอยู่ไม่นาน meta ซิปเบสเงี้ยก็ไม่ได้นานนะครับไม่นานเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ไม่ได้ดูโกงขนาดนั้นเนื้อออกว่ามันยังอยู่ในยังอยู่ในองค์ประกอบที่โอเคยิงสี่นัดไม่ได้ลั่นไวมากหรือว่าจะลั่นไวๆอย่างเฟนเนกมันก็ยิงยากมันยังอยู่ในความที่คุณต้องฝึกคุณต้องฝนน่ะฝีมือตัวเองอะไรประมาณนี้แต่มาเจอปัจจุบัน ไอ้อูด ไอ้เวน <laughs> ด่าจนจบคลิปมาจบปะ มานี่ดิดูดิ แรงโคตร หลังเข้าหรือเปล่าครับ เปลี่ยนกระสุนก่อนเลย โอ้ยเออลูกซองนะ ลูกซอง ลูกซองเขาก็เก่งนะครับฝั่งนู้นแต่ผมไม่ค่อยบุกเท่าไหร่ไง ก็มาเด้อะ ไออูด โถ่เอ้ย มา เฮ้ยขวามีตัวนะครับเขาได้ยินผมเปล่าวะ เอา เอ เอฟ เค คืออะไรอ่ะอันนี้ แม่เรียกซื้อปลาหรือเปล่า คือถ้ายิงโดนมันก็ตายแหละปืนนี้มันโอเคนะผมชอบนะสำหรับ FFAR วัน นะครับ มันลั่นเร็วมันโยกไวขึ้น scope ไว นะครับ damage ก็ไม่ได้งอกง่อยขนาดนั้นนะครับเอาจริงๆอ่ะถ้าตัดไออูเดโอออกอ่ะ damage มันไม่ง่อยเลยนะมันจะแพ้ที่ตรงที่ความแม่นยำเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับมันจะแพ้ตรงที่ แรงดีดของมันนะครับผมแล้วก็จะแพ้ Type สิบเก้าเนี่ยก็คือตรงที่ Type สิบเก้าจะนิ่งกว่าแล้วก็ Type สิบเก้าเนี่ยจะความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเยอะกว่าแต่ปืนนี้ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่นิ่งด้วย แต่ถามว่าแรงไหมก็ งั้นงั้น มา นี่เห็นป่ะถ้ายิงถ้าแบบว่าคุมได้มันก็ยิงได้นะครับ แต่ก็แพ้อ้าวไอเวนเดี๋ยวไหนบอกจะแก้มือไงตาแรกก็แพ้ตาสองก็แพ้โท โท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  อะไรอ่ะ โอเคครับผมจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ FFAR วัน ในวันนี้นะครับผม ก็เป็นปืนที่เล่นยากพอสมควรก็อย่างที่ผมบอกไปครับ Donate Challenge ใครคิดว่าสมองตัวเองดีเนี่ยใครคิดว่าอยากให้ผมเล่นปืนไหนสู้กับอูเดโอเนี่ยลอง challenge มานะครับผมราคาต่ำที่สุดเลยพอแค่นั้นบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ